สวัสดีครับพบผมช่อง Minecraft Freddy Gamer ครับ วันนี้ครับผมจะมา สอนทำ สอนสร้าง ผ้าม่านครับหนึ่งเรื่องแต่งก็คือบล็อก อะไรก็ได้ครับมันก็อันนี้ครับมันก็ ปุ่มคันโยกครับ redstone เพื่อเป็นผ้าม่านจริงๆก็เป็นผ้าม่านสีดำจริงๆก็ต้องเป็นแบบนี้เอาสีไหนก็ได้ครับท่านผู้ชม ทำใจท่านผู้ชมครับ หนึ่งครับเราต้องสร้างตัวบ้านก่อน นะครับ แล้วผมจะไม่ต้องสร้างก็ได้นะครับท่านผู้ชม อืม นี่ หนึ่งเลยสร้าง อืม ทุกคนสร้างตัวบ้านก็ได้ครับ นี่ ผมขอสร้างกระจกก่อน สร้างตรงนี้ก่อนนะครับ อืมทำแบบนี้เลย อันนั้นก็เป็นเซิร์ฟก่อนที่ผมรีวิวครับ หอดูดาวกลไก เราก็ทำแบบนี้ครับ ตามที่มันให้มันหมุนกระจกเลย นะครับ อืม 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 ทำแบบนี้ครับ สมมติปุ่มกด สมมติคอนโด เดี๋ยวเพิ่งขอสร้าง ตัวครึ่งบ้านก่อนนะครับ สมมติคอนโดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับฝนตกก็ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็เอาเดสโซน นะครับ มาวางไว้ตรงนี้ อืม นะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะได้ กลไกแล้ว อืม ฮ่าสบาย แบบนี้เลยนะครับนัว เพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้ผมจะต้อง ติดหน้าต่างออกไปด้วยนะ อืมถ้าเป็นบริสุทธิ์ เอาเฮ้ยอะไรนะ ติดบั๊กท่านผู้ชม อือหือบั๊กบั๊กยัง เอ้ย นี่มันจะไม่ค่อยมองเห็นว่าเป็น อะไรครับท่านผู้ชมครับอืมแบบนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ